สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้แม่ตู้สิมาเฮ็ดน้ำฮอร์โมนนะคะ ปุ๋ยที่สิไปหดบักพริก ซึ่งแม่ตู้ได้จากสูตรมาสูตรบ้านยายมองนะคะ เพิ่นก็เอาความรู้มาเป็นวิทยาทานมาให้แม่ตู้นะคะจ้าเดี๋ยวมาลงมือเฮ็ดกันเลย แม่ตู้เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กะประมาณเอาน้ำเซาเข่ามื้อนี้นะแม่ตู้ก็เตรียมมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะไปบ่ จ้าทุกคนตอนนี้แม่ตู้ก็มาฮอดบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ตู้สิเอา นี่เห็นบ่นี่แม่ตู้เอามาตลาดสูตรยายม่องนะคะ สูตรยายม่องเพิ่นแนะนำมาแม่ตู้อันเตรียมมาเบิดแล้ว เดี๋ยวแม่ตู้สิมาหดนี่ เดี๋ยวแม่ตู้สิมาหดบักพริกนะคะ คือบักพริกมันใบเยอะแต่มันบ่มีดอก หรือดอกบ่ดกนะทุกคนหลอมแหลมหลอมแหลมนะคะแม่ตู้ปลูกหลายต้นแต่ว่ามันขึ้นต้นเดียวแม่ตู้ก็ได้เอาไว้นะวันนี้มันก็สิแตกนี่บักพริกก็เป็นพริกจินดานะคะ จินดาหน่วยยาวๆในจักหน่อย ใช่ไหม เออนั่นแหละ สมมุติว่ามันแมนกันแล้วกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่ตู้สิมาหดนะคะ ทุกคนมาเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคนบักพริกแม่ตู้นี่บักพริกแม่ตู้นะคะขึ้นต้นเดียวแต่ว่าเธอกะเดี๋ยวเบิ่งนี่เนี่ยนะคะ งามเติบอยู่เด้ทุกคน ปีแรกที่แม่ตู้เฮ็ดเนาะเพราะว่าปลูกก็ปลูกได้แล้วมันบ่ประสบผลสำเร็จแม่ทุกคน ก็เลยอ่ะเดี๋ยวแม่ตู้สิเอาปุ๋ยสูตรยายม่องเพิ่นให้มาเฮาสิมาหดกัน เดี๋ยวมาเบิ่งเลยค่ะ <laughs> คือว่ากินสุดยอดทุกคนกินสุดยอดมากเลย นี่แม่ตู้สิเอาใส่จักหน่อยหนึ่งเนาะนี่เออเนี่ยเนี่ยที่ล่ะแล้วก็สิเอาน้ำใส่นี่ นี่ยายม่องว่าให้เอาหดโคนมัน นี่ซ้ำอ่างแม่ตู้นี่ล่ะ นี่ <laughs> อันนี้ก็สิเอาไว้บ่ฮู้ว่าหดอย่างอื่นได้บ่นำเดี๋ยวแม่ตู้ก็ไปถามยายม่องเบิ่งก่อนว่าสิเอาหดเนี่ยเอาหดแนวอื่นได้บ่สมมุติว่าหดอันมะเขือเทศจังซี่นะได้บ่เดี๋ยวแม่ตู้สิไปอันนั้นคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวแม่ตู้สิไปเฮ็ดคอมเมนต์ไว้เนาะทุกคนเนาะนี่ เครื่องเฮาก็มีอยู่แล้วนี่หดเพิ่นว่าให้หดอาทิตย์ละเทื่อว่าซั่นเดี๋ยวแม่ตู้ก็สิหดไป ให้ดอกมันออก ดอกมันหนาๆดกๆ ให้มันถืกแดดนำแล้วว่ะ เฮ็ดนำเขาน่ะแบบมีอยู่ต้นเดียวนี่ล่ะแขนๆนี่ล่ะได้คุยอยู่สามบ้านแปดบ้านนี่ล่ะบักพริกต้นเดียวนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ตู้สิเอาไปจอดไว้เทิงพุ้นเด้อ นี่จ้ะทุกคน นี่ต้นเดียว ทางหลังนั่นคือบักเขือเทศนะ เดี๋ยวแม่ตู้จะไปถาม แม่ตู้ถามยายมองก่อนว่าเพิ่นหดได้บ่ หดบักอือบักหยังซี้นะ เดี๋ยวแม่ตู้สิลองไปหดบักอือเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ จ้าทุกคน ตอนนี้แม่ตู้ก็หดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เหลืออยู่ส่ำนี้เนาะ เพราะว่าเฮ็ดมาตามสูตรเพิ่น แม่ตู้ก็สิเอาไว้หด สิเอาไว้หดอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวสิเบิ่ง มื้อนี้วันอังคารเนาะ เดี๋ยวแม่ตู้สิหด โอ้ บ่แม่นสิ วันจันทร์ ขอโทษ วันจันทร์ที่ 29 นะคะ วันจันทร์ที่ 29 สิงหานะคะ เดี๋ยวแม่ตู้สิมาเบิ่งอาทิตย์หน้าว่าบักพริกมันสิเป็นทรงใด แม่ตู้เอาหดบักอือพร้อม หดบักเขือเทศพร้อมนะ กะตอนแรกกะว่าสิไปถามยายมองก่อนนะ ตอนนี้เดี๋ยวหดไปก่อน เดี๋ยวไปถามทีหลังก็ได้ <laughs> โอเคนะทุกคน เข้าท่าอยู่เด้แม่ตู้ว่า เพราะว่ามันบ่มีสารเคมี บ่มีสารพิษแหม เฮาก็แนวกินเฮา ส่วนนี้ก็เป็นแนวกินเฮาทั้งนั้นเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แล้วก็พืชผักสวนครัวของยายมองมีแต่อันงามๆเด้อทุกคน แม่ตู้ก็เพิ่นมาแนะนำ แม่ตู้ก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่งเนาะ บ่เสียหลาย แนวกินเฮาก็มีอยู่ในครัวอยู่แล้วเนาะ ปลาแดก กะปิ เปลือกคงเปลือกไข่ น้ำซาวข้าวเฮามีอยู่แล้วนะ ผงชูรสเฮาก็มีอยู่แล้ว นำนั้นก็เอามาผสมผสมใส่กันเลย นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวแม่ตู้ก็มี แม่ตู้ใส่ยาคู ใส่ยาคูสองอัน เพราะว่ามันขวดน้อยนะ ก็เลยใส่สองอัน สองขวด เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เดี๋ยวสิมารอเบิ่งบักพริกแม่ตู้เด้อ